นะครับเนาะเพื่อสั่งสีสันให้กับพี่น้องเขาได้ มีความสุขนะครับ ในช่วงถือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่นะครับในช่วงนี้ มันมาดว่านะครับสองเก่ากินเรียบนะครับหรือว่าสองเก่า สี่แปดก็กินเรียบอีกนะครับ <laughs> แม่กินเรียบเลยครับบ่เป็นลูก แต่บ่โดนดอกย่าเบิงรางวัลที่หนึ่งบ่อยู่ไกลบ้านน้องเข็นดอกอยู่วัดบ้านน้องเข็นนี่แหละ เมื่อวานได้ยินข่าวว่าปูนะครับปูมันถืออยู่สามตัวหนาอยู่ว่าสั่น เหลืออีกสามตัวหลังก็เป็นหกตัวมันเป็นใส ผู้ใดอยากได้รางวัลที่หนึ่งไงมาซื้ออยู่วัดนะครับเด้อ <laughs> เพราะว่าเมื่อเขาถืออยู่วัดแล้วนะครับ สีสั่งยังก็ได้นะครับ นะครับเบื้องแล้วโอ้หางเครื่องนะครับ อของนางฟ้าออนซ่อนคักลายนะครับ
บอกที่รักเล่น ตั้งเธอแสนพันให้เธอลองทุกกำลังอาจจะ ใจลาคุณพี่ไปใส่ใจลาคุณพี่ไปใส่ เธอ
คอยไปนะครับพี่น้อง ฝากชิ้นหนึ่งนะครับเพลงนะครับก็ไปตามสไตล์นะครับเนาะตามความจำ เวลา อาจารย์ดนตรีนะครับคุณปล่อยเพลงไปกับฟังไปสักวันนะครับเรื่อยๆสักวันถ้าผมถือใจจะขอขอทีละคนนะครับถ้าขอหลายคนมัน มันรวนอัวนะครับเพลงนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราขอกันทีละคนให้เกียรติกับท่านอาจารย์ดนตรีเพิ่นมานำ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ก็ อ่ะว่าไม่ได้ให้เกษมศักดิ์คุยกับพี่กับน้องอ่ะเกษมศักดิ์มา อ่ะ
ครับพี่น้องเข้านะครับในช่วงนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อมนะครับ ก็ น่ากำลังจะขึ้นรถนะครับ ก็ตามที่เข้าในประชาสัมพันธ์ไปนะครับก็วนซ้ายนะครับ ออกทั้งซ้ายนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ก็ซอยกันซอยงานกันครับซอยกันนะครับ
และท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้
คุมลูกคุมหลานนะครับเพราะว่าคนบ้านเดียวกันนะครับ
เป็น พิธีแห่นาคนะตอนนี้เราจัดขึ้นที่
บวชลูกบวชหลานนะครับ ก็เป็น
อำเภอเดชอุดม
เจ้าภาพไงกับคุณแม่ในอุดรประสิทธิ์ของเฮานะครับแล้วก็คุณแม่
จังหวัด อุบลราชธานี
อรพินวลิตอินนะครับพร้อมลูกพร้อมหลานนะครับพร้อมพ่อพร้อมแม่นะครับได้บวชลูกบวชหลานนะครับ ในมื้อนี้นะครับ เอาช่วงนี้นะครับเพราะตั้งขบวนได้เลยนะครับ ให้รถนาคออกก่อนนะครับ เอารถนาคออกก่อนนะครับ ให้สิเป็นผู้ขับรถบาทนี้เยี่ยมบ่ นิ่งกันขับรถบาทนี้ ไผสิเป็นผู้ขับรถเยี่ยงบ่หรือไผ <laughs> โอ้ย มันต้องมีผู้ขับรถเด้ เอารถนาคออกก่อนนะครับผู้ฟ้อนนักกลนะครับนักกลนาคนะครับรถแห่อยู่นักกลนะครับก็เขาได้เชิญนะครับมาตั้งขบวนเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไหนนะครับ ครับก็ดีอกดีใจนะครับมื้อนี้เฮานะครับทางบ้านหนองเห็นของเฮา รู้สึกว่าบุญหลายสายยาวนะครับบุญฮอดจอดถึงนะครับบุญหลายหลายในเดือนนี้นะครับสามบุญสี่บุญ <laughs> ตั้งแต่บุญสมโภชนะครับบุญผ่าปานะครับมาบุญเขากีมื้อนี้บุญแห่นาคนะครับเป็นบุญหลายสายยาวนะครับของบ้านหนองเขียงของเฮา นะครับ เป็นจังบุญเป็นจังผลานะครับอานิสงส์นะครับมีลูกมีหลานนะครับมาบวช เข้าสู่ร่มกาสาวพัดนะครับปีนี้แล้วองค์หนึ่งนะครับ ก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับในปีนี้นะครับ เป็นบุญผลาอานิสงส์นะครับก็เรียนเชิญนะครับให้รถออกมาก่อนนะครับ เอาจากดนตรียาว
เป็นกระบอกสีสวยนักมา ปีหน้าอย่าทุกงานซื้อลูกตันน้องกินไล่หวยซื้อบักม่วงน้องกินไล่หน่วยซื้อบักมวยไปตัดน้ำแอง ลองชุ่มตามแองก็แข็งนอง ก็แข็ง น้อง บ่เดือนนี้สาวผู้หายเว้าน้ำอายอายบ่มอง ถูกเพิ่นบอกว่าดีดีจังเอิญพี่น้องบ่เอาบ่มองน้องแสนเสียง สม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 น้ำหน้า อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง ฮักอีหลีอ่อนลอตอนคิดต่อแต่เขาดีตอนเฮาบ่เอาบ่แค่ คนจนแท้คนมีเงินทางน้ำตายังบ่อยู่คนจนแท้คนมีเงินทางน้ำตายังบ่อยู่เศร้าใจนักละสู้เจ็บซ้ำอย่าสนเจ็บมากล้นหนักลงสงในเจ็บมาได้ก็จะทนได้เขามีใบสีแดงเขาเสินและยังบ่เอิญตามนอที่หอ เกิดมาจะทนเอาหน่อย น้ำตาย้อยอายบ่สนโอ้คนจนยาก อายบ่ห่วง
เอ่อท่านผู้ชมที่เคารพครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับรถตามขบวนนะ
กดกระจกลงสีนะไอ้สองด้านก็ได้ค่ะท่านประธาน
เอานะนายกช่วยถือให้ก่อน
ได้ค่ะท่าน
เดี๋ยวส่องไปข้างๆ
อันนี้คือบริเวณวัดบ้านหนองขี้เห็น ของเรานะคะ บ้านเกิดเมืองนอนของนายกสมาคม APLITA นะคะ ค่ะ ค่ะ พี่สาวคุณแม่นะคะ มาครบนะคะ ท่านประธานของเราก็จะถ่ายทอดสดเพื่อให้ประชาชนได้เห็นบรรยากาศนะคะ ที่เรากำลังแห่นาคอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นงานบวชของหลานชาย ซึ่งสมาคม APLITA ของเราเป็นเจ้าภาพค่ะ ตอนนี้ท่านประธานก็เตรียมนะคะ คุณป้าขาขึ้นรถเลยค่ะ คุณป้าอ้อมไปด้านโน้น ท่านประธานของเรากำลังเตรียมนะคะ เตรียมที่จะ ตามกล้องนะคะ <laughs> ติดตาม นะคะ ติดตามเพื่อที่จะได้รับความสนุกสนานและก็ร่วมบุญด้วยกันนะคะ อนุบาลอนุโมทนาบุญผ่านทางไลฟ์นะคะ สดๆนะคะ จากของสมาคม APLITA ค่ะ ท่านประธานของเรากำลังถอยรถนะคะ เพื่อที่จะ ตามขบวนนะคะ ตามขบวนค่ะ ตามขบวน ค่ะ อ่าโอเคค่ะ ค่ะ ท่านประธานค่ะขออนุญาตค่ะ
ถือถือกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาม
ค่ะ ค่ะ นายกเองก็พลอยตื่นเต้นไปด้วยนะคะ พลอยตื่นเต้นไปด้วยนี่วัดบ้านหนองขี้เห็นนะคะ อยากให้ทุกท่านได้เห็น บ้านเกิดเมืองนอนของนายกสมาคม
บรรยากาศ อ่า
APLITA นะคะ นี่คือวัดที่นายกเล่นตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ งานบุญอะไรก็สนุกสนาน นะคะ ออกประตูนี้ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาม
ค่ะ นี่ประตูวัด นายกขับให้ท่านประธานก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไร เราตามไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สิ่งที่เราได้เห็นนะในในงานบวชนาค ประโยชน์ที่ได้ก็คือหนึ่งญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูง หรือว่า คนที่เคารพรักนับถือกันกับ คนบวชหรือว่า ญาติ พี่น้องของพ่อแม่ ของแฟนแบบนี้นะได้มีโอกาสได้มาพบปะสังสรรค์กัน ใน ในทางอีสานนะเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือลักษณะเป็น ความรื่นเริงใช่ไหมนายก
ดนตรีค่ะ วัฒนธรรมทางหมอลำของเราค่ะความรื่นเริงค่ะท่านค่ะ
<laughs> อืม
ค่ะ
สำหรับพุทธศาสนานะ กับสังคมไทย ถ้ากล่าวถึงพุทธศาสนากับสังคมไทยนะมีกันมาอย่างช้านานนะ อย่าง การสร้างวัดครั้งแรกนะที่เกิดขึ้นใน พื้นที่ที่ถือว่าเป็นประเทศไทยในปัจจุบันนะ ก็ได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ ยุคพุทธกาลนะสมัยพระพุทธองค์ยังคงพระชนชีพ นะ ประมาณยี่สิบเอ็ดปี ยี่สิบเอ็ดปีก่อนพุทธศักราช นะตอนนั้นก็มีการสร้างวัดขึ้นครั้งแรก ซึ่งเป็นพื้นที่ ในพื้นที่เพชรบุรีนะหรือว่าปัจจุบันก็เป็นจังหวัด เพชรบุรี แล้วก็พระภิกษุ พระพระภิกษุที่ถือว่ามี บทบาท อย่างสูงยิ่งนะอย่างสูงยิ่ง ที่ ช่วย ให้พระพุทธศาสนา เจริญรุ่งเรืองในบ้านเรานะและก็เป็นผู้ที่นำ ถือว่าได้ เชิญพระพุทธองค์นะมา เทศนาใน ในพื้นที่ อันเป็น พื้นที่ซึ่งเป็นประเทศไทยในปัจจุบันสมัยก่อน ก็เรียกว่าเมืองทองสุวรรณภูมินะในยุคนั้น นะ ก็คือท่านปุณณเถระ นะ ซึ่งระยะเวลาผ่านมาก็เกินกว่า สองพันห้าร้อย ปี และมาในในครั้งสำคัญนะที่ ที่มีส่วนทำให้ พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ ไทยพม่าลาวนะในภูมิภาคนี้นะ ก็คือ ท่านโสนะ โสนะเถระนะในยุค ที่ พระเจ้าตะวันอธิราชนะ เป็นผู้ ปกครองนคร ในยุคสุวรรณภูมิ และได้สืบสานกันมาถึงปัจจุบัน บรรยากาศดีนะนายก
เป็นบรรยากาศที่ ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสคลุกคลีค่ะ แต่ก็รู้สึก อ่าอินไปกับเสียงหมอลำค่ะ
อืม
อยากให้หมอนุชได้บรรยายความปลื้มใจในวันนี้บ้างนะคะ หมอนุชคะ
เอ่อชื่นใจมีความสุขแล้วก็เต็มใจนะคะ แล้วก็มีความเบิกบาน มีความสุขเหมือนได้เราได้เบิกบานจิตใจเบิกบานเป็นบุญค่ะ บุญคือความเบิกบานนะคะ ไม่เศร้าค่ะ ไม่เศร้าเศร้ามีความเบิกบานจิตเบิกบานจิตเบิกบานมาจากภายใน นะคะต้องได้บุญจริง ๆ ค่ะ เพราะเด็กคนนี้เคยเป็นบวชสามเณรที่วัดสร้อยทอง เป็นสามเณรรูปงามสมัยก่อน แต่ปีนี้เขาเรียนจบแล้วเขาก็จะขอบวชเป็นพระ เขามีรากเหง้ารากเชื้อเขามาจากอดีตชาติแล้วเขาอยากอยากบวชเอง จากที่เด็กเป็นเด็กเกเรนะคะ เด็กคนนี้เคยเกเรมาแล้วนะคะ แต่กลับขอบวชเองนะนี่จิตดวงชีวิตคนเราเนี่ย เมื่อจิตวิญญาณมันเติบโตคือความเจริญรุ่งเรืองก็ตามมานะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
ขอบคุณค่ะแม่ปลื้มใจไหมวันนี้คุณแม่ คุณแม่อุดรประสิทธิ์นะคะ แม่ปลื้มใจบ่ ปลื้มใจอยู่บ่มื้อนี้
เออ
ภูมิใจบ่มื้อนี้ภูมิใจบ่
ภูมิใจ
คุณแม่บอกภูมิใจท่านประธานค่ะ ท่านประธานอ่าบรรยายบรรยากาศภาพรวมให้กับประชาชนได้เข้าใจด้วยค่ะ
อ่าสำหรับผมนะ ถือว่า ครั้งแรกได้ที่ได้มีโอกาสได้ร่วม งานบวชนาค <laughs> เอ่อ เพราะปกติคืออ่า เราจะ ไม่ค่อยมีเวลานะ คือภารกิจนี้เยอะมาก อันนี้ดูก็เป็นการผสมผสานนะ เป็นการผสมผสานวัฒนธรรมร่วมสมัย เอาวงหมอลำมาร่วมด้วย <laughs> จริงเราควรจะอยู่หน้ารถนี่เนี่ย มองไม่เห็นบรรยากาศรถบังหมด
เตรียมน้ำอบน้ำหอมนะครับ เป็นนาคองค์แรกของบุญของเฮานะครับ แล้วก็เป็นบุญเป็นหาอานิสงส์นะครับ เป็นบุญเป็นนะครับเตรียมน้ำอบน้ำหอมนะครับของนาค ให้คุณนาคนะครับ ไปต่อไปนะครับพี่น้อง ลาเจหญิงนะครับ ย่ามาย่ามาไม่จอยออกมารถสีส้นเจ้าเนี่ย เอายกคุณหมอยก เอาครับเปลี่ยนจังหวะพี่น้องครับ เปลี่ยนไปน้องๆสามชาติพี่น้องเนาะนะครับผมอายจะเป็นคนได้บ่นะครับอีกหนึ่งก่อนลำครับ ฝากตอนพี่น้องแฟนเพลงครับผมอาจารย์ครับ เอาอย่าไปนะไปอย่าไป
มาลงไปดีกว่าบ่อยากไปเต้นน้ำเขา เอาเจ้าถือไว้เดี๋ยวค่อยลงมาเด้อคอยลงมาเด้อ ขอลงโอเค
เอาอย่าไปอย่าไป
ลงไปติ
นะครับเป็นบุญเป็นพลาอีกนี้นะครับพี่น้องเฮานะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับนาคองค์แรกนะครับปีนี้ นะครับ เป็นองค์แรกองค์แรกแหกหมานนะครับ
น้ำผู้น้อยบ่ลืมผู้ ผู้เคยหนุนนำพา
เอาต่อไปอีกผู้ใดบ่พอ
ผู้เคยหนุนนำพา
เอวเขียนกันแน่สาธุ
ยอสิบนิ้วตั้งลา แต่ศรัทธายังเหลือ
ผู้ใดขับรถนะมันก็ขับเร็วแท้แต่ขับช้าๆก็ได้ตัว
หมู่เท้า บิน
จะทำอะไร
ไม่ไม่ก็บอกบอกเฉยๆไม่ทำอะไรหรอก
ฮะ
สายลมผิวแผ่วดังแก้วมาแล้วแฟนจ้าแฟนจ้าโทรมาเมืองหน้าสาวที่ดามาขอแรงใจเมื่อเห็นที่คุณที่แฟนนนชี้น้องทางนี้พลาสาวนาบางใจฝากชื่อไว้กลางใจแฟนต่อสายแม่สัญญากับแฟนมาป้ามันจบให้กิ่งที่ดามาขอกับสิ่งเดียวนกเหนือหัวเด้อแฟนฟังบุญเคยสั่งอย่าห่างอย่าไล่อาศัยอ้อมแขนขอสงสายใบบุญแฟนทั่วแดน ปอ แฟนลาเวลา โตก็มองเพียงป่าไม่คำสัญญาจามันเป็นสุขเพียงป่าไม่คำสัญญาจามันเป็นลูกว่าแทนอย่างกระโสผู้ที่บ่มีมือเดินทางคำมาสมัยำซื้อลูกสาวที่ฟังสายว่าย่อพัดโหมาตาจากเมืองว่ากำพากันอยู่ว่าไก่มาไก่เสียไม่สน
ก็ทำ
ฟังแต้มบุญคุณพลาที่เคยสั่งก่อให้กิ่งที่ดามาขอวันที่รอพักหาน้ำทางเป็นเงาดอกไม้ของอำไพคู่ใจเทียมทางมุ่งชูอยู่บนเส้นทางอย่าเลยละบนทางสารจอเป็นภาพย้อนรอยความจำส่งยังใจทีจำจากคนลำพังที่มหานาทีลอยเลี้ยงชีวา มาลาพรเอาเสียงอ่อนสายลงมาสักลงต้องใจเขียงมากับสาวธิดา ในอ้อมแขน ไปทุกแห่งขอนำใจตะละแกงหมูสู้ลำไปทุกแห่งขอนำใจตะละแกงหมูสู้ลำสาวมาลำที่เอาเสียงเรามาสื่อส่งบนยินตลอดสิละทั่วอาทิตย์โลกอีสานมือรับตาแม่น เสียงลำเอียตาสนองบอกพ่อตาผู้นี้ปกป้องมีมือลืมกันเส้นทางเลือกไว้อย่าถอยหลังไปคนใจยังคำสอนพ่อแม่ยังคำคอยชี้สัญญาใจเอิ้นผันมาห้องตุ้มไทยเสียงดาวใด ให้คนเมตตา ให้ทำสา แสสองลาให้ทำสาแสสองลาอย่ามาตาย่อกังมองมาสลามาของมาหักของตองตุง ได้หักของตองตุง ดวงเดินทาง สองลองไปส่งเสียงมาอ่อนโสยาโสธรสงกรานต์วันสาวธิดามากัน ตัว ธิดา น้องมา แล้ว สาวธิดาดาวตกไป ฟังนอกฟังโตกับพ่อแม่พี่น้องค่ะรายงานเหนือรายงานตัวกับพี่น้องเฮาในช่วงแรกๆมักต่อคนมักมวนมักเสือขอเสียงคนมักมวนนะจ๊ะ ไปกันต่อตามตอนบอกงานก็รองก็เล่าในรอบนี้ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวย แนมเบิ่งดอกจานบานสีแดงแดง เป็นดอกสะแบงมุนลอยมาอยู่นาใจต้องมาเก็บคนให้น้องเต้าอยู่คนเดียว คิดพอมาไปจากบ้านไปอยู่กรุงอายคือสิลงกับงานอายจ้าเป็นจังไดน้อคิดฮอดบ้านนาไปอยู่เมืองกรุงกับป่าห่างจากบ้านนาก็หลายกอง ทำงานเก็บเงินเก็บทองได้พอสองสามหมื่นละไปสนอสิเก็บหัวใจทางใจแม่มาขอให้กินเหล้าหลายได้ไปเดี๋ยวจะกายพักก็เพียงพองานสร้างไปสั่งก่อน้องจะรอวันเมื่ออายมา แนมเบิ่งดอกจานบานสีแดงแดงให้ส่องจนแรงคิดทอดแห้งอายจ้าอย่าลืมคนคอยนางคอยท่าอยู่บ้านนาสิตั้งสิไม่ไม่ท่าสมปัญญาเมื่องานงานแต่ง
วันนั้นมีคนมาขอเนี่ยเนาะ
มีง่ายบ่ดอก
ยังวะ
งานเก็บเงินเก็บทองได้พอสองสามหมื่นละไปสนอสิเก็บหัวใจทางใจแม่มาขอจะกินเหล้าหลายได้ไปเดี๋ยวได้พักบ่เพียงพองานสร้างไปสร้างก่อน้องจะรอพักเมื่ออายมา แนมเบิ่งน้องชาย บานสีแดงแดงได้สองจนแรงคิดอ่อนแห้งอายจ้า
คิดหลาย
อย่าลืมคนของให้นางคอยท่าอยู่บ้านนาที่ตั้งสิ่งไม่ไม่ถ้าสมปัญญาเมื่อ มันแต่
ถ่ายรูป
ที่ตั้งสิ่งไม่ไม่ถ้าสมปัญญาเมื่องานมันแต่ง
ปล่อยไปเรื่องเกินไปได้ว่ากัน
ไอ้อัน
สามสามหนึ่งสองมาถ่ายรูปเลยนะ
อ่ะเราเจ้าก็ยิ้มใช่แล้วจ้ะนะ
โอ้โหแล้วเห็นเห็นคนจับความ บ่ค่อยมักปานใดเด้อ
เออพอมาปานไหนแต่มาเห็นแล้วยิ้มใส่โลด ลาจากมันแข็งตาหัวใจน้องพี่อยากให้จ้า คุยกับน้องธรรมดา แล้วก็ที่ว่ามาซื้อแบบนี้ไม่เคยนั่งกินแค่
น้องลงน้องลงมากลับรถดีกว่าพี่เดิน น้องมากลับรถตามนะ อ๋อพี่จะลงไปเดิน
เดี๋ยวประธานสอนเข้าตัวดีก่อนนะเดี๋ยวลืม
เนี่ยพีไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณป้าป๋าจะมาจากฟังลำเป็นบ่ ก็จะเฮียนักไปเลยชูจะเฮียนักไปเลย ที่เอ่ยเก็บบัตรเฮียยาให้พันยังต้องได้แท้ อยากคือใบบักแต้วเดี๋ยวแต้วทำมันเป็นสักแต่ละบ้างพักเปิดก็เฮียน้ำแต้วมันได้เก็บไปแต่เด้อ
โทรศัพท์มันมีกล่องดีๆด้วยเนาะ
มันมีอยู่แต่มันขายได้หมดเลย
อะไรนะ
เอาน้ำชุบน้ำชุบ
มีอยู่แล้วน้องน้องกด กดกดนะ
นอกจากว่า
กด
ก็ใจพี่อยากให้
เออ อันนี้มันพีน้องจะเข้า จะเข้าเกียร์ก็กดแล้วก็ดึงมา
คนดี
เออมือหนึ่งแล้ว
แต่น้องก็มันมันก็ยังละเมอ
เออ
ถ้าหาไม่